โรงเรียนวัดท่าเรือ ตั้งอยู่หมู่ 3 ตำบลแกลง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง คำขวัญ คุณภาพดี มีความปลอดภัย อนามัยเลิศ เชิดชูคุณธรรม วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดท่าเรือ เป็นโรงเรียนนวัตกรรมเด่น เน้นคุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี บนวิถีความเป็นไทย ใส่ใจอาชีพ พร้อมจิตอาสา ร่วมรักและพัฒนาสิ่งแวดล้อม โรงเรียนวัดท่าเรือ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนจำนวน 649 คน มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 35 คน ภายใต้การบริหารงานของ นางสาวปิยภัทร ทองพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางณัฐพร หิรัญมาศ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดท่าเรือจัดการเรียนการสอนภาษาไทยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างไร ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ โรงเรียนวัดท่าเรือใช้รูปแบบท่าเรือโมเดลในการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยยึดหลักวงจรการทำงานแบบ PDCA ในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ขั้น P Plan เป็นการวางแผนและออกแบบนวัตกรรมและการดำเนินกิจกรรม โดยมีวิธีการหรือแผนปฏิบัติงานที่มุ่งบรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามสภาพปัญหาและความต้องการให้เหมาะสมกับความพร้อมและบริบทของโรงเรียนวัดท่าเรือ และความพร้อมในการเรียนรู้ของนักเรียน โดยอาศัยหลักการบริหาร 6 ประการประกอบด้วย T Teamwork การทำงานที่เป็นทีม โดยเน้นการมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมภาคภูมิใจ ครูทุกระดับชั้นช่วยกันออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยใช้วิชาภาษาไทยเป็นหลักในการจัดการเรียนรู้ และร่วมกันกำหนดชิ้นงาน H Happy Working คณะครูทุกคนมีส่วนร่วมในการคิดออกแบบการจัดการเรียนรู้ ทำให้มีเป้าหมายและแนวทางในการปฏิบัติงานเป็นทิศทางเดียวกัน ทำให้มีความสุขกับการทำงาน A Assurance การจัดระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาและเตรียมรับการประเมินภายนอก R Relation การเสริมสร้างความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของบุคลากรทุกฝ่าย U Understanding มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ยอมรับความแตกต่าง และมีข้อตกลงร่วมกันในการทำงาน A Assessment การประเมินผลการดำเนินงาน ด้วยวิธีการที่หลากหลายและสะท้อนกลับ D Do เป็นการดำเนินการตามแผนที่วางไว้ โดยถ่ายทอดเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติงานอย่างทั่วถึงทั้งองค์กร โดยใช้รูปแบบการบริหารท่าเรือโมเดลในการขับเคลื่อน อาศัยแนวคิดที่สำคัญ 3 ประการ คือ หลักการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน หลักการพัฒนาคุณภาพนักเรียน และหลักการประกันคุณภาพภายใน นี้ได้มีการดำเนินงานตามขั้นตอนและแผนงานที่วางไว้อย่างถูกต้องครบถ้วน มีการกำหนดหน้าที่และมอบหมายความรับผิดชอบของครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง และมีการปฏิบัติตามที่กำหนดไว้ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ โดยพยายามไปสู่ความสำเร็จร่วมกัน
กระจก กระปุก กลอน กลม กระท่อม กระบวย ก้น กลไก กล่อม กุ้ม กิ่ง กระทาย
ข้าวราดแกง ข้าวหมูแดง ข้าวห่อศึก ข้าศึก ขี้ดิน ขี้ตา ขี้ผง ขี้เล็บ เข็มฉีดยา เข้าที่ แขกเมือง ไข่ขาว ไข่เจียว
ทบทวนพยัญชนะ สระและวรรณยุกต์ อ่านคำ กลุ่มคำ และสังเกตพยัญชนะต้น ชุดที่หนึ่ง กติกา เจ็บปวด ฎีกา ดำแดง
C Check เป็นการตรวจสอบประเมินและการปรับปรุงในการประเมินผลและตรวจสอบการดำเนินงาน และการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยประเมินจากคุณภาพของผู้เรียน เพื่อปรับปรุงแนวทางการดำเนินการให้ดีขึ้น โดยได้มีการติดตามประเมินผลและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มีการประเมินผลลัพธ์เทียบกับค่าเป้าหมาย ทั้งตัววัดระหว่างการดำเนินการและผลลัพธ์ตามวัตถุประสงค์ เพื่อการแก้ไขปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลการปรับปรุงที่ดีขึ้นในองค์กรอย่างเป็นระบบ A Action นำผลการประเมินที่ใช้แนวทางที่สอดคล้องไปในแนวทางเดียวกันกับความต้องการของสถานศึกษาตามที่ระบุไว้ ตามแผนพัฒนาคุณภาพ เพื่อสนับสนุนเป้าประสงค์ของสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นที่คุณภาพของผู้เรียน
สุภาษิตส่วนนี้ สมเด็จพระเจ้าบรมราชา กรมหลวงพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ให้ความเห็นไว้ว่า สุนทรภู่จะแต่งเมื่อราว พ.ศ. 2380 จนถึง พ.ศ. 2383 จะได้เห็นว่าทุกอย่างที่กล่าวมานะคะ สุนทรภู่จะเป็นผู้แต่ง และมีจุดมุ่งหมายสองประการคือ 1. เพื่อหารายได้เลี้ยงตัวเองเมื่อยามตกยากค่ะ 2. เพื่อให้หญิงสาวสมัยนี้และสมัยนั้น ให้มีความประพฤติและปฏิบัติตนตามคำสอนค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาไทย โดยใช้รูปแบบท่าเรือโมเดล 1. ครูมีแนวทางในการจัดการเรียนรู้ เพื่อแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ มีนวัตกรรมการเรียนรู้ที่พัฒนาการอ่านที่หลากหลาย สามารถนำไปปฏิบัติได้ง่าย และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ 2. นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง 3. โรงเรียนเป็นที่ยอมรับของชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ